เอานะทีนี้ก็ต้องกลับมาฟังข้อธรรมกันต่อเพราะว่าตอนนี้เนี่ย พระนาคเสนก็อธิบายลึกซึ้งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับว่าการปฏิบัติที่จะเข้าสู่ความเป็นพระอรหันต์หรือเข้าสู่
ค่ะ
อรหัตผลนั้นเนี่ยก็สามารถจะเปรียบเทียบการปฏิบัติกับ สัตว์ประเภทต่างๆได้นะครับ
ค่ะ
ว่ามีจริยาอย่างไรและผู้ปฏิบัติควรจะมีจริยาอย่างไรนะฮะที่ดีแล้วก็ ที่จะเป็นแนวทางสำหรับคนปฏิบัติต่อไปนะครับ
ค่ะ ซึ่งก็แบ่งเป็นหัวข้อต่างๆนะก็เมื่อตอนต้นนะก็ได้จบหัวข้อสำหรับสีหวรรคไปแล้ว
ครับ
นะคะสำหรับคำถามที่ว่านกสัตตปตะที่ว่าร้องเนี่ยนะคะ ถ้าเราเปรียบเทียบนะต้องบอกว่า คล้ายๆนกกระไน ถ้าไม่รู้จักก็นกกระเต็นเอางี้
เสียงก็จะ
นะคือ เป็นการที่
ชัดหน่อย
ร้องบอกยามทุกข์ภัยแล้วก็ยามสุขเกษมเนี่ยนกเนี่ยจะร้อง
ครับ
นะคะที่ว่าสัตตปตะคล้ายๆนกกระเต็นนกกระไนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ทีนี้ขึ้นวรรคที่6นะมักกะตะ มักกะตะนี่มีหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องแมงมุม
ครับ
ทารก เต่า ป่าต้นไม้ฝนแก้วมณีพราน เนื้อนะและพรานเบ็ดแล้วก็ช่างไม้อันนี้ครบค่ะคนสัตว์สิ่งของ
ครับ
นะคะมีครบในมักกะตะวรรค พระราชาตรัสถามว่าพระผู้เป็นเจ้านาคเสน ต้องถือ เอาองค์หนึ่งประการแห่งแมงมุมชักใยใกล้ทางเป็นไฉน พระเถระเจ้าทูลว่าขอถวายพระพร แมงมุมชักใยใกล้ทางนั้นชักใยดุจเพดานไว้ใกล้ทางแล้ว ถ้าว่าหนอนหรือแมลงหรือบุ้งมาติดในที่ใยนั้นก็จับเอาสัตว์มีหนอนเป็นต้นนั้นกินฉันใดอันนี้หมายถึงว่าโยคาวจรที่ประกอบความเพียรจนใกล้ถึงความเป็นอรหัตผลก็ต้องทำใย คือสติปัฏฐานให้เป็นดุจเพดาน
ครับ
นะคือทำอยู่ตลอด
อืม
นะสติปัฏฐานเนี่ยที่ทวารทั้ง6นะหมายความว่า รูปรสกลิ่นเสียงเนี่ยนะที่เข้าทางตาหู จมูกลิ้นสัมผัสนะหรือสัมผัสที่ใจเนี่ยนะต้องรู้ละถ้าว่าแมลงกล่าวคือกิเลสมาติดที่ใยนั้น มันติดตรงไหนละฆ่าได้ทันทีเลย
อืม
นะเพราะว่ามีสติอยู่ตลอด
ครับ
นะคะ ก็คือเนี่ยเหมือนกับแมงมุมเนี่ยที่ชักใยใกล้ทางมือเข้าใจใช่ไหมคือชักใยจะเป็นเพดานแล้วอะ
อ่า
ใกล้ทางคือดักได้แล้วอะ
ได้หมดแล้ว
ดักกิเลสได้แล้ว
ครับ
แม้พระอนุรุตก็ได้กล่าวไว้ว่าสติปัฏฐานอันประเสริฐสูงสุดเป็นดุจเพดานในทวารทั้งหกกิเลสทั้งหลายมาติดในเพดานคือสติปัฏฐานนั้นผู้มีปัญญาเห็นแจ้งพึงฆ่ากิเลสนั้นเสีย
คือไม่ได้ปล่อยที่จะให้กิเลสทั้งหลายเนี่ยมันได้ก้าวล่วงเข้าไปเลย
ใช่ค่ะ ฉะนั้นก็
นะฮะ
ผู้ปฏิบัติทั้งหลายนะคะต้องเข้มสติปัฏฐานนะคะ
อืม
สติเป็นบรรทัดฐาน
ครับ
นะคะ องค์หนึ่งแห่งทารก ขอถวายพระพรทารกกินนม ย่อมคล่องอยู่ในประโยชน์ของตน
ครับ
ให้อิ่ม
อืม
นะเป็นสุขในการกินนมอยากนมก็ร้องไห้
ฮะ
ฉันใดโยคาวาจรผู้ประกอบความเพียรก็ต้องคล่องอยู่ในประโยชน์ของตน
อืม
คือเราเพียรไปไหนล่ะประโยชน์ของตนน่ะ
ครับ
เป็นผู้มีธรรมเป็นเครื่องรู้ในอุปเทศปริปุจฉาสัมมาประโยค ที่สงัดทั่ว นะคะคือ ในธรรมอันที่ชอบใจตนคือธรรมที่ถูกจริต
อืม
ขวนขวายเล่าเรียนไต่ถามอยู่ในที่สงัดอยู่ในสำนักครูคบกันกัลยาณมิตรนะคืออยู่ร่วมด้วยบุคคลผู้ควรเคารพ นะก็อยู่ ในที่อันควรสำหรับผู้ปฏิบัติ
ครับ
นะคะคือถ้าไปอยู่ในที่มันควรการปฏิบัตินั้นก็ต้อง
ก้าวหน้า
ค่ะถ้าอยู่ในที่อันควรถ้าในที่อันไม่ควร
ฮะ
มันก็เสื่อมลง
ครับ
นะคะ แม้พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ตรัสไว้ในปรินิพพานสูตรในทีฆนิกายอันประเสริฐว่าดูก่อนอานนท์ท่านทั้งหลายจงสืบต่อไปในประโยชน์ของตน จงประกอบเนืองๆในประโยชน์ของตน จงเป็นผู้ไม่ประมาท มีความเพียรเผากิเลส มีจิตส่งไปแล้วอยู่ทุกอิริยาบถในประโยชน์ของตน คือมุ่งไปไหน
ครับ
นะก็จะต้องเอาตรงนั้นให้ได้ตามนั้นคืออย่าประมาท นะ องค์หนึ่งแห่งเต่าเหลือง ขอถวายพระพรเต่าเหลืองเว้นเสียซึ่งน้ำเพราะกลัวแต่น้ำเที่ยวอยู่บนบก ก็แต่หาเสื่อมจากอายุเพราะการเว้นเสียซึ่งน้ำนั้นไม่
อืม
ฉันใดคือหมายถึงว่าเต่าเหลืองเนี่ยกลัวน้ำ
คือ อืม
นะคะพอเว้นน้ำก็มีอายุยืน โยคาวจรก็ควร เห็นภัยในความประมาท นะเต่าเหลืองนี่เห็นน้ำคือเขาไม่ประมาท
อืม ก็หลีกเลี่ยงไม่ลงน้ำ
ค่ะ ส่วนคนที่ปฏิบัติต้องเห็นภัยในความประมาท
ครับ
เห็นคุณวิเศษในความไม่ประมาทอยู่เป็นปกติคือมีสติเตือนตนเอง
อืม ฮะ
ไม่หลงลงไป
ครับ
ก็แหละหาเสื่อมจากสามัญคุณไม่ นะคะคือไม่เสื่อมจากคุณวิเศษ
ครับ
เพราะว่ามีสติอยู่ตลอดเวลา ก็จะเข้าไปใกล้พระนิพพานคือยิ่งมีสติมากเท่าไหร่ก็จะใกล้พระนิพพานมากเท่านั้นเพราะเป็นผู้เห็นภัยที่เป็นปกติเห็นภัยในวัฏฏะสังสารนี้นะคะ นี่อันนี้เป็นแบบเต่าเหลือง คืออยู่ได้อายุยืนถ้าไม่อยู่กับน้ำแม้พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสไว้ในธรรมบทว่า
ครับ
ภิกษุผู้ยินดีในอัปปมาทะขออภัยค่ะอัปปมาทธรรมหรือมีปกติเห็นภัยในความประมาทเป็นผู้ไม่ควรจะเสื่อมในที่ใกล้พระนิพพานดังนี้ คือต้องเป็นผู้ที่ไม่ประมาท
ฮะ
เมื่อไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตไม่ประมาทในวัฏฏะสังสารคอยใคร่ครวญพิจารณาธรรมอยู่เสมอก็จะไม่เสื่อมจากธรรมนั้น
อืม
องค์5ประการแห่งป่าชัดล่ะเป็นไฉน
ป่ารกชัดเนี่ยนะครับ
ค่ะป่าชัดก็คือ
ครับ
ป่าที่รกเรื้อนะคะ
รกเรื้อมากฮะ
ขอถวายพระพรธรรมดาป่าชัดย่อมปกปิดไว้ซึ่งชนผู้ไม่สะอาดฉันใด โยคาวจรผู้ประกอบความเพียรก็ต้องปกปิดซึ่งความผิดความพลั้งพลาดแห่งชนเหล่าอื่นไม่เปิดเผย
ครับ
คือพอ เรื่องนี้ไม่ดีคุยกันจบแล้วก็จบเลย
ฮะ
ไม่ไปพูดไม่โพธนา
อืม
นะคะเขาก็เรียกไม่ใช่ว่าไปปกปิดความผิดหมายว่าไม่โพธนา นะใครจะผิดพลั้งใดก็เตือนกันตรงหน้าแล้วก็ไม่ไปพูดอะไรอีกจบกันตรงนั้น
อืม ครับ
นะคะ
ครับ
ธรรมดา ป่านะคะขึ้นชื่อว่าป่าชัดเป็นสถานที่เงียบ เป็นที่ปราศจากความคับแคบด้วยชนฉันใด โยคาวจรผู้ประกอบ ผู้ความเพียรก็เป็นผู้ต้องการความสงบสงัดจากอกุศลธรรมอันลามกทั้งหลายซึ่งไม่ใช่ของประเสริฐ
อืม
นะคะคือป่าเป็นที่เงียบสงัดโยคาวจรก็ต้องชอบที่เงียบสงัด
ฮะ
ไม่มีบาปไม่มีอกุศลถึงจะอยู่ได้
คือพึงใจที่จะอยู่ในที่สงัดโดยไม่ได้บังคับตัวเองนะฮะ
ค่ะ
อยู่แล้วเป็นสุขอยู่แล้วรู้สึกว่าเกิดผู้ที่ปัญญาโปร่งผ่องแจ่มใส
ใช่ค่ะถ้าอยู่ในที่ที่บาปเป็นอกุศลเนี่ย
ก็
ก็ไม่อาจจะเข้าถึงอรหัตผลได้
ครับ
นะคะ
อาจจะดึงทำให้โยคาวจรหรือผู้ปฏิบัติผู้นั้นเสื่อมถอยลงไปด้วยไหมอาจารย์ไปอยู่ในที่ที่ไม่เหมาะนี่นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ป่าชัดเป็นที่ว่างจากชนเป็นอันมากคือคนไม่เข้าไปในป่าเนี่ยนะคะ
ครับ
โยคาวจรผู้ประกอบความเพียรก็ต้องเป็นผู้ว่างจากข่ายคือเป็นจิตที่ว่าง
ฮะ
ราคะโทสะโมหะมานะทิฏฐิอันนี้คือคนทั้งหลายนี่มี
ครับ
ป่าเนี่ยว่างจากคนจิตเราก็ต้องว่างจากความเป็นโลกิยะ
ครับ
เช่นราคะโทสะโมหะ มานะการยึดตัวตนทิฏฐิความเห็น
ครับ
ที่ผิดแผกแตกต่างและกิเลสทั้งปวงฉันนั้น
อืม
นะคะอันนี้ก็เป็น3ประการแล้วนะคะของความเป็นป่านะคะ ธรรมดาป่าเป็นที่สงบหมดจดคือเป็นที่บริสุทธิ์ นะกลิ่นป่านี่สะอาด ผู้ประกอบความเพียรก็ต้องเป็นผู้สงบหมดจดเป็นผู้ที่สะอาด
ครับ
ดับแล้วมีมานะอันละแล้วมีความ คือมีเขาบอกเขาใช้ภาษาตามบาลีนะว่ามีความลบหลู่คุณท่านอันละแล้วคือไม่มีการลบหลู่คุณท่าน
ไม่มีแล้ว ครับ
นะมีสัมมาคารวะ นะคือมีเป็นคนที่บริสุทธิ์นะคะคือ ไม่มีความงดงามหมดจดในจิตใจเป็นผู้ที่ละมานะไม่มีตัวตนไม่ลบหลู่คุณท่าน
ครับ
อันหนึ่งป่าชัดเป็นสถานที่อันอริยชนซ้องเสพฉันใด โยคาวจรผู้ประกอบความเพียรก็ต้องเป็นผู้ซ้องเสพด้วยอริยชนฉันนั้นคือป่าชัดเป็นที่อาศัยของพระอริยเจ้าอริยชนผู้ประเสริฐคือต้องการความเงียบ
ฮะ
โยคาวจรก็ต้องคบกับอริยชน
ครับ
ผู้ประเสริฐด้วยกันฉันนั้น นะคะก็ข้อนี้ก็สมพุทธพจน์ในคัมภีร์สังยุตตนิกายอันประเสริฐว่าผู้มีปัญญาพึงเสพกับด้วยบัณฑิตทั้งหลาย
อืม
ผู้ไกลจากกิเลสผู้มีจิตสงัดแล้วมีตนส่งไปแล้วมีปก ติมีปกติ
มิ ครับ
เพ่งพินิจผู้มีความเพียรอันปรารภแล้วเป็นนิจ คือผู้เป็นอริยะนี่ต้องมีใจตั้งมั่นคบอยู่ร่วมกับผู้มีใจตั้งมั่นเหมือนกันรู้แจ้งเหมือนกันมีความเพียรแรงกล้าเหมือนกันถึงจะมีความก้าวหน้า
อืม ครับ อืม อาจารย์ครับเพราะฉะนั้นก็คงเป็นไปได้นะที่ผู้ปฏิบัติบางคนเนี่ยบางปีหลายปีผ่านไปเราเจอบางท่านก็ดูผ่องแผ้วขึ้นบางท่านก็ดูเหมือนชำรุดทรุดโทรมลงไปนะฮะ
ค่ะ
การเลือกคบคนการปฏิบัติอยู่ในท่ามกลางกลุ่มคนที่เป็นกัลยาณมิตรหรือเปล่าหรือเป็นบัณฑิตหรือไม่เนี่ยก็คงจะเป็นตัวชี้วัดพอสมควรถ้าเราได้ศึกษาและฟังในข้อที่พระนาคเสนวิสัชนาโดยละเอียดอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติที่หวังมรรคผลนะฮะบอกว่าแหมเรา
ค่ะ ค่ะ
อธิษฐานทุกครั้งเลยต้องเข้าถึงพระนิพพานในชาตินี้นะครับแต่ สถานที่ที่อยู่บุคคลที่คบและการปฏิบัติของตัว ตนของเราเองอยู่ตรงไหนอันนี้ผมก็
คือไม่อยู่ในที่อันควร
ครับ
นะคะแล้วก็ยังไม่อยู่ในมงคล38ประการนะคะ
ครับ
เพราะว่าที่พูดมานี่ก็เท่ากับว่าส่วนใหญ่จะหลีกเล้นเลือกคบเลือกที่อยู่
ครับ
นะคะแล้วก็คำว่าเลือกเนี่ยเลือกที่เหมาะแต่ว่าไม่เลือกที่จะแบบไม่ไปพิถีพิถันกับทางโลกกับอาสนะเสนาสนะ
ฮะ อืม ครับ
นะคะกับบ้านเรือนของใช้ที่อยู่อาศัยในอันนั้นไม่เลือก
ครับ
นะนอนกินอยู่เนี่ยไม่ติดที่แต่ว่าการคบการเสวนาเนี่ยต้องเลือกคบบัณฑิตอริยชนกัลยาณชน
ฮะ ครับ
หรืออยู่ในหมู่คณะสงฆ์
หรือผู้ปฏิบัติเองเนี่ยก็ พระนาคเสนไม่ได้วิสัชนานะครับว่ามีพุทธพจน์หรือพระองค์ท่านได้เคยกล่าวไว้ว่าถ้าจะปฏิบัติให้ถึงสูงสุดต้องสามารถไปเปลี่ยนแปลงคนได้เพราะจริงพระพุทธเจ้าตรัสชัดเจนว่าก่อนที่พระองค์จะแสดงธรรมเนี่ยมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยเป็นบัวสี่เหล่านะ
ค่ะ ค่ะต้องแยกแยะ
ต้องแยกแยะตรงไหนไม่ได้ก็คงต้องหลีกเลี่ยงกันไปนะครับ
ค่ะ